นะครับ ต่อมาเรามาดูวิธีการติดตั้งโปรแกรม Format Factory ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ใช้ในการแปลงนามสกุล ไฟล์มีเดียต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ไฟล์วิดีโอ รูปภาพ หรือว่าเสียงนะครับ ผมจะติดตั้งโปรแกรมก่อนนะครับ ซึ่งโปรแกรม Format Factory เราจะติดตั้งผ่านไฟล์ชิป หรือว่าจะแตกไฟล์ชิปแล้วติดตั้ง ก็ได้ แต่จุดต่างก็คือถ้าเราติดตั้งผ่านไฟล์ชิป ข้อหนึ่งก็คือมัน ไฟล์ที่มีการชิปจะปลอดภัยต่อการติดไวรัส แต่ถ้าเราแตกไฟล์มา มันจะติดตั้งได้ง่ายและก็เร็วกว่าการที่เราชิปไฟล์ไว้ แต่จุดต่างก็คือว่า โอกาสที่มันจะ ติด ไวรัสมีสูงกว่าไฟล์ที่ ทำการบีบอัดนะครับ ตอนนี้ผมติดตั้งผ่านไฟล์ที่บีบอัด ถ้าเราสังเกตเราจะเห็นว่ามันมี WinRAR อยู่ข้างบนด้วย แต่ข้อเสียของมันก็คือมันจะช้ากว่าการติดตั้ง แบบที่เราไม่ได้บีบอัดไฟล์นะครับ แต่ไม่ต้องงงกับตรงนี้นะครับ ให้เข้าใจแค่ว่าเราจะติดตั้ง ช่องทางไหน ก็แล้วแต่ความถนัด ก็แค่นั้นนะครับ ก็รอแป๊บหนึ่ง ครับ พอรอแป๊บหนึ่งทางระบบก็จะแจ้งให้เรากดปุ่ม finish นะครับ ตรงนี้ run format factory หมายความว่าเราปิดไปนี่จะให้มัน run โปรแกรมขึ้นมาเลยทันทีไหม และส่วนพวกนี้ก็คือเราจะยอมรับให้มีไอคอนพวกนี้อยู่ในส่วนของเว็บเบราว์เซอร์หรือเปล่า ก็ติ๊กออกนะครับ ก็ติ๊กออก ตรงนี้ก็คือเซต ทุกครั้งที่เข้าเว็บไซต์อ่ะ เราจะให้ ขึ้นหน้าเว็บของ เอ เอช เค เป็นหน้าหลักเลยไหม ก็ไม่ต้องนะครับ ติ๊กออกให้หมด ฉะนั้น ผมจะติ๊กแค่สองตัวข้างบนนี้ นะครับ จากนั้นรอแป๊บหนึ่งทางระบบ ก็จะเปิดโปรแกรม Factory ขึ้นมานะครับ ถ้าเราสังเกต จะเห็นว่ามันมีหมวดหมู่ของสื่อมีเดียต่างๆ ว่าจะเป็นวิดีโอ นี่คือนามสกุลของไฟล์วิดีโอนะครับ ก็จะมีพวก เอ็ม พี สี่ อ่า เป็นนามสกุลของ YouTube เอ วี ไอ นามสกุลของ Windows สาม จี พี เป็นนามสกุลของโทรศัพท์ อาร์ เอ็ม วี บี ของโปรแกรม Real Player หรือว่าโปรแกรมฟังวิทยุ ส่วน GIF ก็เป็นนามสกุลของรูปภาพที่แอนิเมชันคือว่าทำให้มันมีชีวิตได้ นามสกุล ดับเบิลยู เอ็ม วี เป็นนามสกุลที่เกี่ยวกับ การทำวิดีโอขึ้นบนเว็บและอื่นๆอีกมากมายนะครับ ส่วนนามสกุลของเสียงก็จะมีเท่าที่เราเห็นก็คือ เอ็ม พี สาม ดับเบิลยู เอ็ม เอ ตรงนี้ส่วนมากเราจะไปจำผิดกับ ดับเบิลยู เอ็ม วี นะครับ มันใกล้เคียงกัน แล้วก็ เอ ซี ซี ประมาณนี้ ส่วนรูปภาพก็จะมี P เอ่อ เจ พี จี พี เอ็น จี ไอ ซี โอ นี่เป็นนามสกุลของไอคอนนะครับ Bitmap บี เอ็ม พี กิฟ สังเกต กิฟ กิฟ จะมีทั้งวิดีโอ แล้วก็ส่วนของรูปภาพนี่ อ่า นี่ กิฟ คือมันถ้าเป็นวิดีโอคือจะทำเป็นแอนิเมชันได้ ส่วนรูปภาพก็จะเป็นภาพนิ่งนะครับ ตรงนี้พวกชิปพวก พี ซี เอ็กซ์ ที จี ทากะ อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ โหมดอื่นๆที่เราจะสามารถนำมาใช้ได้ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องมาตั้งค่าก่อน ว่าเวลาเราแปลงไฟล์เราจะเอาไฟล์ไปไว้ที่ไหน ให้เรามาคลิกที่ ตัวเลือกตรงนี้ สังเกตตรงโฟลเดอร์ปลายทางตรงนี้มันจะเป็นตำแหน่งที่ นะ ที่เก็บไฟล์วิดีโอที่ได้ถูก ทำการแปลง ตามวัตถุประสงค์ของเราเรียบร้อยแล้ว เราจะเอาไปเก็บไว้ที่ไหน เราก็มาคลิกที่ปุ่มเปลี่ยนแปลงนี้ นะครับ ถามว่าเราไม่คลิกปุ่มเปลี่ยนแปลงได้ไหม ก็ได้ แต่สังเกตดูนะครับว่าตำแหน่งที่เก็บของมันจะอยู่ลึก มันจะยากต่อการเข้าถึงของเรา คือเราอาจจะไม่รู้ที่จะเข้าไปดู ฉะนั้นง่ายที่สุด ผมก็จะเอาไว้ ที่นี่นะครับ หรือสร้างโฟลเดอร์ไว้ต่างหากนะครับ ผม Windows D ครับ กลับมาที่หน้าจอเลย แล้วไปสร้างโฟลเดอร์ ไว้รอมัน มันจะง่ายกว่านะครับ แต่การสร้างโฟลเดอร์นั้นคุณต้องคลิกขวาเมาส์ไป Property เพื่ออะไร เพื่อดูว่าพื้นที่ที่คุณจะเอาวิดีโอมาเก็บอะ มันมีพื้นที่ว่างพอไหม ที่จะเก็บวิดีโอของผมมันพอนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ฉะนั้นผมจะเอาเก็บไว้ที่นี่นะครับ ผมจะสร้างโฟลเดอร์ อ่า ผมใช้ชื่อว่า วี อี ดี แล้วกันนะครับ อ่า คราวนี้ เราก็มาคลิกที่ปุ่มเปลี่ยนแปลง แล้วไปที่ ไดรฟ์ที่เราสร้างเมื่อกี้ โฟลเดอร์ที่เราสร้าง อ่า อยู่ที่ วี อี ดี นะครับ โอเค ฉะนั้นทุกครั้งที่ เราทำการแปลงไฟล์ต่างๆนะครับ มันก็จะมาเก็บไว้ที่นี่เสมอ กดโอเคครับ เรียบร้อย คราวนี้การแปลงไฟล์อ่ะ มันมีวิธีก็คือเราต้องนำไฟล์มา มาใส่นะครับ มาใส่ในโปรแกรมนี้ แต่ มาใส่แต่แต่ว่าการมาใส่ถ้าว่าด้วยทฤษฎี ถ้าเราเห็นฝั่งซ้ายมือเนี่ย เราถามเราก่อนว่า ไอ้ไฟล์ที่เราจะนำมาแปลงน่ะ เราจะนำไปแปลงเป็นไฟล์อะไร ถ้าถามตัวเองแล้วตอบตัวเองแล้วจะแปลงเป็นไฟล์อะไร เราก็มาคลิกที่เป้าหมายของเรา สมมติผมเป็นผมมีไฟล์ เอ็ม โอ วี ซึ่งเป็นไฟล์วิดีโอ แต่ผมต้องการแปลงเป็น เอ วี ไอ ผมก็มาคลิกที่ เอ วี ไอ อย่างเงี้ย ฉะนั้นทุกครั้งที่แปลงไฟล์ เอ็ม โอ วี ก็จะไปเป็น เอ วี ไอ ตรงนี้ครับ แต่ผมจะสรุปรวบยอดครั้งเดียวจบนะครับ เอาง่ายๆ คุณจะแปลงอะไรก็ช่างไม่ต้องไปสนใจตรงนี้ สนใจแต่ว่าคุณน่ะจะแปลงมันเป็นไฟล์อะไรมากกว่า ฉะนั้นผมจะย่อตรงนี้ลงมานะครับ การแปลงไฟล์นะคุณจะแปลงทีละไฟล์ก็ได้ หรือจะแปลงรวดเดียวหลายไฟล์เลยก็ได้ณตัวอย่างที่ผมจะทำให้ดูต่อไปนี้ คือผมจะแปลงไฟล์วิดีโอนะครับ หลายๆไฟล์พร้อมกันนะครับ ผมก็นำไฟล์วิดีโอที่ต้องการจะแปลง ซึ่งไฟล์วิดีโอที่เห็นตอนนี้คือไฟล์วิดีโอเป็นนามสกุล เอฟ แอล วี นะครับ ผมลากใส่หมดเลย อย่างเงี้ย สังเกตพอเราลากใส่ทางระบบของโปรแกรม Format Factory มันฉลาดพอที่จะรู้ว่าไฟล์ที่คุณเอามาใส่อะมันเป็นวิดีโอเป็นเสียงหรือว่าเป็นรูปภาพ ถ้าเราดูตอนนี้มันจะสามารถตรวจสอบได้ว่าไฟล์ที่โยนใส่น่ะเป็นนามสกุลวิดีโออยู่แล้ว ฉะนั้นเวลาที่มันจะดีดหน้านี้ขึ้นมา ส่วนนี้ขึ้นมาอ่ะมันดีดส่วนนี้ขึ้นมาอ่าส่วนหน้านี้นะครับ คือมันรู้ว่าไฟล์ที่คุณโยนใส่เป็นไฟล์วิดีโอ มันก็เลยถามว่าไอ้วิดีโอที่คุณจะโยนใส่คุณจะเอาไปแปลงเป็นนามสกุลอะไรต่อ ซึ่งมันจะง่ายกว่าวิธีแรกที่คุณต้องไปติ๊กติ๊กติ๊กเลือกเอานะครับ ฉะนั้นตรงนี้ผมก็จะแปลงเป็นนามสกุล เดี๋ยวดูก่อนนะครับ โอเค ผมจะแปลงเป็นนามสกุล เอ็ม พี จี นะครับ เข้ารหัส เอ็ม พี จี เมื่อเสร็จก็กดตกลงนะครับ พอกดตกลงสังเกตว่าไอ้ไฟล์ต่างๆที่คุณเอามา มันจะมาอยู่ใน list ตรงนี้นะครับ และสังเกตตำแหน่งขาออกของมันนะครับ ตรงนี้ สังเกตว่ามันจะไปอยู่ณตำแหน่งที่เรากำหนดไว้เมื่อกี้นะครับ คราวนี้เวลาเวลาเริ่มแปลงอ่ะ เราสามารถกด Ctrl แล้วก็เลือกไฟล์ที่จะแปลง ทีละสามตัวสี่ตัวอย่างนี้ก็ได้ โดยกด Ctrl ค้างไว้ หรือจะเลือกแปลงทีละตัวก็ได้ แต่ณตรงนี้ผมจะแปลงทั้งหมดเลยนะครับ ก็กดที่เริ่มนะครับ มันก็จะทำการเริ่มแปลงไฟล์ไปทีละไฟล์ไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งการแปลงไฟล์นั้นจะใช้เวลาน้อยหรือเวลามากก็ขึ้นอยู่กับ พื้นที่ของไฟล์ วิดีโอหรือว่าไฟล์ที่เรานำมาแปลงนะครับ มันต้องดูตรงนี้อีกอย่างอยากเข้าใจว่าคุณภาพของการแปลงไฟล์นั้นมันขึ้นอยู่กับ นามสกุลของไฟล์ปลายทาง นั่นหมายความว่าไฟล์ปลายทางอาจจะเบลอแต่ไปแปลงเป็นนามสกุลอื่นอ่ะอาจจะชัด หรือไฟล์ต้นฉบับ อาจจะชัดแต่ไปแปลงกับนามสกุลอื่นก็อาจจะเบลอ ฉะนั้นเราต้องมีความรู้ในเรื่องของนามสกุลไฟล์ต่างๆณตรงนี้ด้วยว่านามสกุลไฟล์วิดีโอแบบไหนที่มันดีที่สุด นะครับ ตรงนี้ก็รอจนกว่ามันจะเสร็จ นะครับ นะครับ เมื่อเรารอสักครู่ ก็จะเสร็จทุกไฟล์ เมื่อเสร็จทุกไฟล์แล้วเราลองเข้าไปดูที่โฟลเดอร์ที่เรา กำหนดเป็นห้องที่เก็บไฟล์ ไว้นะครับ มันจะไปไหมนะครับนะ เราสังเกตว่าไฟล์ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ แล้วก็จะมาอยู่ที่ห้องที่เรากำหนดแค่นี้ครับเราก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับโปรแกรมอื่นๆได้แล้ว สำหรับการแปลงไฟล์ก็ มีแค่นี้ครับผมให้คอนเซ็ปต์ก็คือ อยู่ที่ว่าเราจะจะเลือกใช้ไฟล์ตัวไหนมาแปลงซะมากกว่า แล้วก็อยู่ที่ว่าเราจะแปลงไฟล์นั้นที่ว่าไปเป็นไฟล์อะไรนะครับนั่นคือคำตอบนะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผม